เก้นครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เก้น เก้นทำอะไร
แข่ง
ไม่ใช่ ทำอะไรนั่นน่ะ
จิม
ไอติม
อาจิม
อ่าทำเป็นไหมครับ เก้นทำเป็นไหมโอ้ไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นลูก วางดีๆครับ เอาวางดีๆครับ โอ้ดูไอติมสิ
ชิมใจ
ไหนดูซิไอติมได้หรือยังแข็งหรือยัง แข็งได้หรือยัง เออเฮ้ขอดูหน่อยไอติม โอ้ช็อกโกแลตด้วยไอติมช็อกโกแลตด้วยอ๋อไอติมช็อกโกแลตด้วย กินได้ก็ครับ
จิงโบ
ไอยังก็
จิงโบ
แตงโมใส่แตงโมด้วย โอ้ไอติมช็อกโกแลตนี่ใส่แตงโมด้วยเนาะไหนดูไหนดู ใส่แตงโมหรือยัง ใส่แล
จิงโบ้
ว
แล้ว
แตงโมสีอะไร แตงโมสีแดงครับ
ชุดแดง
แม่นก่อสีแดงก่อ แตงโมสีแดงก่อครับ
ครับ
โอ้เก่งมาก เยี่ยมให้แม่หน่อย
เยี่ยม
โอ้เยี่ยม เยี่ยมให้แม่หน่อยอะทำอะไรอีก เก้นจะย่างแหม
จิงโม
เก้นทำอะไรครับ
จิงโม
เอาแตงโมใส่อีก ยังไม่พอเหรอ
พอ
ยังบอกปอเตอร์กา
เชน
มันจะให้มันแข็งกันหรอครับกับลูก
ครับ
อ่า เอาปิดไว้กา เก้นเอาปิดไว้ โอ้เอาอะไรใส่แหมอ่ะ
ใช่
เอาอย่างใส่ เก้นเอาอย่างใส่ เอาอย่างใส่ เก้นเอาอย่างใส่แหมครับ
เชน
น้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ไอติม
คาที
โอ้ ถ้าจะลำแต่เนาะโอ้ เอาน้ำแข็งใส่ไอติมนี่ถ้าจะลำแต่ละเนาะโอ้
ตัด
เอารถตักไปยังล่ะ ตักไอติมกะ ครับ
ครับ
เอาน้ำแข็ง
แข็ง
มันแข็งหรือยัง ไอติมแข็งหรือยัง โห ตักยังแฮมล่ะ
ตัด
ตักไอยังอ่ะ
ใส่
ตักขี้ดินใส่ โอ้ ไอติมแข็งแล้วครับ
ครับ
ไอติมแข็งแล้วกะครับ
ครับ
โอ้ย ไอติมแข็งหรือยังครับ โอ้ยังเป็นน้ำอยู่เลย
น้ำ
ยังบะแข็งเตื้อ
เยอะ
อ่าอ่ะปอละปอละมันนานแข็งอ่า
แข็ง
อ่ะน้องเกณฑ์สวัสดีครับก่อน
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
ทำมือด้วยครับ
ยิง
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวยๆ สวัสดีครับ
เนี่ย
bye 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 ก่อน bye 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 ครับ